สวัสดีครับคุณครูชวลิตผมนายพีรภัทร์ โสฬสโชคชัยครับ มัธยมศึกษาปีที่5/7เลขที่ 13ครับผม วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง สุวรรณวิหารนะอันนี้สุวรรณวิหาร ซึ่งผมได้ทำการศึกษาค้นคว้ามาแล้ว แล้วก็ได้ทำมาเป็นอินโฟกราฟิกนะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดให้ คนชมฟังนะครับกันนะครับ สุวรรณวิหารครับเป็นประดิษฐานที่อยู่ในเมืองอมฤต รัฐปัญจาบ ประเทศอินเดียนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความเชื่อมั่นจิตใจ และขนบธรรมเนียมประเพณี ของชาวซิกเป็นส่วนรวมไว้สำหรับสักการะนะครับ พระศาสดาคุรุอรชินหรือพระศาสดาพระองค์ที่5ทรงดำเนินการ ขุดสระซึ่งเป็นที่รู้จักในนาม อมฤตสระ จนเสร็จภายในปีพ.ศ. 2131 นะครับ หลังจากที่ได้สร้างวิหารกลางน้ำแล้วที่เสร็จในปีพ.ศ. 2144 นะครับพระองค์ได้เอานักบวชมุสลิมที่มีชื่อว่าเมียมีน เป็นผู้วางศิลาฤกษ์ของการก่อสร้าง อาคารสุวรรณวิหารแห่งนี้นะครับ เป็นการไม่แสดงถึงชั้นวรรณะ นิกายศาสนา ความเชื่อถือใดทั้ง ความเชื่อถือใดทั้งสิ้นยึดมั่นในพระเจ้า เวเฮครูองค์เดียว พระศาสดาทรงประกอบพิธีอัญเชิญสอดพระมหาคัมภีร์อาทิครันซาฮิง นี้ ต่อมาพระศาสดาคุรุโคฮิน ซิงพระศาสดาองค์ที่10ได้สถาปนาให้เป็นพระศาสดานิรันดร์กาลของชาวซิกชื่อว่า พระมหาคัมภีร์ คุรุครันซา ฮิบ จนถึงปัจจุบันในปฐมกาลในสวนวิหารในเมื่อปีที่พ.ศ. 2146 นะครับผม ต่อมาผมจะพูดเรื่องหัวข้อที่เป็นประเด็นหลักนะครับของสวนวิหารก็คือการสังหารหมู่ที่ อมฤตสระ เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นในเมืองอมฤตสระเลย ผู้นำชาตินิยมแห่งมณฑลปัญจาบนะครับได้เรียกร้องให้ประชาชนจาโฮโจ ออกมา มหาตุมงคันธี ได้ เดินทางมาอยู่กับประชาชนนะครับหรือมวลชน แต่ถูกจับกุมก่อนเข้ามาถึงเมืองครับที่ชายแดน รัฐปัญจาบและ ถูกส่งตัวกลับไปบอมเบย์นะครับเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2462 นะครับ คิชรูทและสักยางถูกจับ เมื่อประชาชนเดินขบวนเรียกร้อง ประชาชนนะครับถูกแบบเดินไปเรียกร้องให้ปล่อย สองคนนี้ออกมานะครับ ก็เลยเป็นการประท้วงนะครับ ชาวเมืองจึงโกรธแค้น ที่ จับตัวสองคนนี้ไปนะครับ จึงไปรวมกันตัวกันที่ เมืองอมฤตสระ และเผาทำลายธนาคารทิ้งนะครับ และสังหารชาวอังกฤษมากกว่า หลายคนเลยนะครับผม นายพล RESIA ได้ส่งทหาร 1,000 คนเข้าไปควบคุมสถานการณ์แล้วและสถานการณ์ก็จึงกลายเป็นปกตินะครับผม ในวันที่ 13 เมษายนนะครับ ไดเอนำทหาร 50 คนพร้อมอาวุธเข้าไปในสวนสาธารณะวอเรียนเวลา แล้วก็กราดยิงนะครับ เข้าไปในฝูงชนมากกว่าหมื่นคนกันเลยทีเดียว โดยไม่เตือนล่วงหน้านะครับทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 400 คน บาดเจ็บ 1,200 คน การกระทำของไดออนะครับ ได้รับรองจากอังกฤษ แต่เขาเพียงได้รับคำสั่ง ให้พ้น เขาเพียงแต่ ได้รับคำสั่งให้พ้นหน้าที่ ในแคว้นปัญจาบนะครับ ด้วยข้อหารุนแรงที่เกินกว่าเหตุ เมื่อเขาเดินทางจากกลับจากอังกฤษกลับอังกฤษนะครับ เขาได้รับการต้อนรับจากชาวอังกฤษ ว่าเป็นวีรบุรุษ ผลที่ตามมาก็คือทำให้ชาวอินเดียนะครับ รวมตัวแล้วก็เป็น ให้รู้สึกว่าโดยชาตินิยมนะและทำให้ต่อต้านอังกฤษเพิ่มมากขึ้นนะ วันนี้ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ